สวัสดีครับคุณบรรทนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับที่เรายืนอยู่นะครับลองดูภาพนะครับเนี่ย นี่นะครับ ขอบขอบ เป็นร่องน้ำ อันนี้ก็คือสันเขื่อนจากสระน้ำนะครับ ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับเพราะว่าสูงระดับศีรษะนะครับอันนี้ลงไปก็เป็น เป็นอะไรนะฮะเป็นสระน้ำที่ขุดไว้
เป็นสระน้ำ
และข้างบนเหนือไปยังมีอีกสองสระนะครับอันนี้เป็นสระที่สามแล้วก็ยังมีอีกแต่ถมไปแล้วนะครับ
ครับใช่ครับ
เพราะว่ามีปริมาณมากเกินความจำเป็นของบริเวณพื้นที่
ที่ใช้
สี่สิบสี่สิบ ไร่ก็เยอะไปนะครับ ครับก็คงจะมาคุยกันถึงพูดถึงเรื่องนี้นะครับการกักเก็บน้ำอย่างเงี้ยมันประโยชน์มันมากมายจะเสนออะไรครับ
ตรงนี้ก็จะเสนอถึงว่า ถ้าพื้นที่ตรงไหนที่มีร่องลักษณะนี้นะครับเพียงแต่เรา ขุดดินข้างหน้าขึ้นมากั้น ข้างหน้ามันก็จะเป็นที่เก็บน้ำโดยอัตโนมัตินะครับ มันจะเก็บน้ำโดยอัตโนมัติแล้วพื้นที่ทางภาคเหนือแถวแถวเพชรบูรณ์แถวแถวนู้นน่ะมันมีอย่างเงี้ยเยอะมากเลยกับผมได้ผ่านไปอ่ะ ถ้าสมมุติว่าทำอย่างนี้แล้วก็ ตรงตรงพื้นข้างล่างเนี่ยใส่ท่อไว้ด้วยนะครับ พอพอเวลาฝนตกเนี่ย ตรงเนี้ยเวลาฝนตกนี่น้ำเต็มถึงนี่เลยนะครับน้ำเวลาน้ำมันมาเนี่ยน้ำเต็มเลย ตอนนี้ถ้าถ้าเราใส่ท่อไว้ข้างล่างเวลาฝนตกเนี่ยน้ำเขาจะอยู่ข้างบนเนี่ยเต็มแล้วเขาจะค่อยๆปล่อยน้ำเหมือนเหมือนเหมือนคอขวดอะ อ่ามันก็จะออกไปแค่แค่รูหนึ่งอาจจะท่ออาจจะฟ้างแค่สามสิบเซนหรือ อ่ายี่สิบเซนมันก็จะใช้เวลาอ่าเป็น อ่า อาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับคือคือเนี่ยมันเขาเรียกว่าน้ำป่ามามันก็จะมาอยู่มาติดอยู่ข้างบนติดอยู่ที่ท่อของเรา อาศัยฟากเนินสองข้างเนี่ยอาศัยฟากเนินสองข้างเนี่ยกันไว้แล้วน้ำก็จะติดข้างหน้าเนอะถ้ามันติดยาวไกลไปสุดตาเลยที่ว่าที่ว่ามันเป็นระหว่างเป็นมาบระหว่างเนินสองเนินที่ว่า เหมือนเหมือนเหมือนทุ่งหญ้าที่ไม่มีอะไรปลูกอะไรไม่ได้เนี่ยน้ำก็จะชะลออยู่ตรงเนี้ยถ้าสมัยโบราณเนี่ย เขาเรียกแหล่งชุ่มน้ำอ่ะเป็นลักษณะเนี้ยเขาจะไม่มีไม่มีร่องระบายออก แล้วต่อโลกของเราพอการเวลานานเข้านานเข้าเนี่ยมันจะมีการกัดเซาะเนี่ยเพราะตรงเนี้ยพื้นที่จริงๆมันก็เสมอแต่นี้พอมันกัดเซาะเข้ามันก็เป็นร่องอย่างนี้ไอ้พื้นที่ที่เป็นแหล่งชุ่มน้ำระดับน้ำในแหล่งชุ่มน้ำมันจะลดลงไป ตรงนี้ถ้ามัน มันมันลึกลงไปได้เม็ดหนึ่งแหล่งชุ่มน้ำน้ำก็จะหายไปเม็ดหนึ่งแล้วถ้าพื้นที่กว้างไร่หนึ่งมันก็ ถ้าเม็ดหนึ่งเนี่ยไร่หนึ่งมันก็ต้องพันหกร้อยลูกบาศก์เมตรไงถ้าถ้ามันสูงที่ถ้าเรากักได้สูงสองเมตรมันก็เป็นสามพันสองแล้วเนี่ยถ้าเราทำเยอะๆเนี่ยมันก็มันก็สามารถที่จะหล่อเย็นเปลือกโลกแล้วก็ให้ต้นไม้ได้มีโอกาสได้เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น ออกซิเจนเปลี่ยนเป็นไอน้ำเนี่ยตรงนี้ มีบางแห่งนะครับ เขาใช้พื้นที่มากไปเขาก็ไปขุดร่องอย่างนี้นะครับไม่ไม่ใช่ว่ามันพังโดยธรรมชาติคือเขาไปขุดเลยไปทำลายธรรมชาติที่เขาเรียกว่าทำลายแหล่งน้ำท่วมขังอ่ะเพื่อเอาพื้นที่มาใช้ประโยชน์บางพื้นที่กว้างถึงห้าหมื่นไร่นะบางทุ่งอ่ะพอเขาทำร่องให้น้ำออกนะ พื้นที่ตรงนั้นอ่ะเขาก็จะใช้ มามาปลูกทำการเกษตร แล้วก็เหลือไอ้ที่ลึกจริงๆอ่ะแค่ห้าพันห้าหมื่นเหลือห้าพันน่ะเหมือนประเทศอิรักอ่ะลุ่มน้ำอะไรเมื่อก่อนเนี่ยมันมีห้าหมื่นไร่ตอนเนี้ยเขาก็ขายน้ำออกไปเหลือห้าพันไร่แล้วแล้วแล้ว จาก สี่พันห้าร้อยไร่เนี่ยเขาเคยเป็นธรรมชาติใช่ไหมเขาเคยให้ต้นไม้ได้คายน้ำส่งขึ้นไปแล้วก็หล่อเย็นเปลือกโลก เนี่ยมันมันจึงเป็นการทำลายธรรมชาติโดยที่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ประโยชน์ไงใช้ประโยชน์เต็มที่ ตรงนี้ถ้าหลายองค์กรที่รักธรรมชาตินะครับ ก็ผมคิดว่าตรงไหนที่เคยเป็นแหล่งชุ่มน้ำมาก่อนเนี่ยเราต้องรวบรวมใจรวบรวม จิตรวบรวมเงินไปซื้อไอ้ไอ้ที่เขาเคยปล่อยน้ำทิ้งไปเนี่ยแล้วก็มาทำที่กักให้มันเป็นแหล่งชุ่มน้ำเหมือนเดิม เหมือนกับอดีตพระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยท่านกั้นออกมาให้เป็นเช่นหนองหานบึงบรเพชรอะไรอย่างเงี้ยท่านไม่ให้เอาน้ำออกท่านก็ทำเป็นเป็นที่เก็บน้ำโดยธรรมชาติไว้ แล้วเวลาเนี้ยนะก็ผมคิดว่าถ้าถ้าบึงใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนองหานบึงบรเพชรเรื่อยคว้านอะไรต่างๆเนี่ยคว้านพะเยาหรืออะไรอย่างอย่างที่แหล่งน้ำธรรมชาติเราไปเพิ่มขอบ เป็นคันนายักษ์สูงอีกสัก สี่เมตร ถ้าพื้นที่ล้านไร่นี่ก็ได้น้ำตั้ง สามสี่พันล้านลูกบาศก์เมตรเป็นน้ำต้นทุนสำหรับพื้นที่แห้งแล้ง เนี่ยตรงนี้มันก็เท่ากับเราบริหารจัดการน้ำที่สมบูรณ์นะครับ เราก็ชดเชยให้คนที่ไปปลูกบ้านอยู่ริมๆให้เขาถอยขึ้นมาหน่อยแล้วเพิ่มระดับน้ำขึ้น เพิ่มทุกทุกแห่งอ่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก สามถึงสี่ เมตรพื้นที่น้ำก็เป็นน้ำต้นทุน แล้วก็ลดอุทกภัยในพื้นที่ข้างล่าง ตรงเนี้ยมันก็ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันบางคนก็บอกอุ้ยมีชาวบ้านอยู่สองสามเจ้าถ้าไปทำน้ำก็ท่วมเขาอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าส่วน ถ้าเราดูเพื่อโลกเนี่ยส่วนน้อยชดเชยให้เขาเยอะๆเขาก็จะเขาก็จะออกนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับ เรามายืนอยู่ระหว่างซอกของน้ำที่ไหลบ่ามาจากสระน้ำนะครับ เราก็ลองนึกจินตนาการอย่างที่พูดไปนะครับว่าไปอยู่ระหว่างซอกเขานะครับ ถ้าเราไปกั้นซอกเขาเราก็จะได้ปริมาณมากน้ำมากมายที่ว่าเป็นฝายแมวเขื่อนแมวกั้นไปตลอดนะครับ ที่เรื่องพูดถึงไอ้ตรงที่ขุดเนี่ย ผมเห็นลำตะคองนะครับบังเอิญวันที่ ยี่สิบสอง ตุลา ที่ผ่านมานี่นะครับผมขับรถผ่านไปลำตะคองนี้เราเห็นความ ความเป็นลำตะคองคือ ลำตะคองคือที่กัดน้ำที่โคราชนะครับปริมาณมหาศาลเลยนะครับพอน้ำแห้งไปนะจะเห็นดินทั้งเลยถ้าเราไปสามารถไปขุดเรารู้ขอบเขตมาแล้วนะครับเพราะว่าเรารู้น้ำมันท่วมถึงไหนเนี่ยเราก็ไปกั้นเป็นเขตซะแล้วก็ปรับความลึกเดิมลงไปแค่สองเมตรหรือสามเมตรเท่านั้นครับเราจะได้น้ำอีกมหาศาลเลยครับลำตะคองนี่จะกั้นน้ำแถวโคราชเนี่ยไม่ให้ลงมาป่าสักชลสิทธิ์ไม่ให้มากรุงเทพโอ้โหปริมาณมันมากมายทีนี้เหลือขนาดนับเลยนะครับเพียงแต่แล้วก็ขุดไปตั้งเป็นตรงกลางนะครับโปะดินเข้าไปเป็น
ลักษณะเหมือนบิ๊กแบ็กนะครับที่เขาไปกั้นนะ
ขุดขึ้นไปแล้วก็ทำเป็นโคกตรงกลางนะครับอันนั้นก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ปลาทำเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทำเป็นอะไรแหล่งท่องเที่ยวซึ่งโอ้โหเนี่ยนะครับลงทุนไม่เยอะนะครับได้ประโยชน์มหาศาลอันนี้คงจะต้องพูดกันในรายละเอียดแล้วเขียนเป็นโครงการเลยนะครับอันนี้จะสร้างประโยชน์มากมายเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยครับแล้วพื้นที่ที่น้ำท่วมอีกนะครับถ้าเราทำเป็นเหมือนเหมือนโคกยักษ์อ่ะคนายักษ์ก็ต้องมีโคกยักษ์เหมือนเกาะอ่ะเหมือนเกาะ
ใช่
เออลักษณะเกาะ
ต้องมีเกาะ
เราประชาชนที่น้ำท่วมเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไป
ไปขึ้นเกาะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปอยู่บนถนนเพราะเวลาเนี่ยถนนเมื่อก่อนนี่มันก็ต่ำเป็นพื้นพอเขาทำเป็นถนนเนี่ยเขาก็ต้องไปพึ่งถนนถนนน่ะจริงๆก็ไว้ให้รถวิ่งไงประชาชนก็เลยไปพึ่งถนนแล้วก็ไม่พอวัวควายหมูไก่อะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าเรารวม รวมกันอ่า ทำเป็นเป็นโคกขึ้นมาหรือหรือบางแห่งก็ต้องทำเป็นคนาล้อมไว้เลย ล้อมเป็นวงวงเหมือนที่จันทบุรีเนี่ยเขาทำเขาทำบ่อกุ้งอ่ะเขาทำคันล้อมเป็นบ่อบ่อแบบสิบไร่ยี่สิบไร่แต่ถ้าถ้าภาคกลางนี่ต้องทำทีหนึ่งพันไร่หมื่นไร่คือล้อมไว้เลยล้อมไม่ให้น้ำเข้านะครับเพราะน้ำมันมาสองเมตรเนี่ยถ้าเราทำสามเมตรน้ำมันก็ไม่เข้าหมู่บ้านเราจะแห้งนะครับในหมู่บ้านเนี่ยจะแห้ง ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกพื้นที่นะ ไอ้พื้นที่ให้ย้ำอยู่ก็ สี่เมตรน้ำสูงไอ้พื้นที่น้ำแห้งก็มีอย่างเงี้ยเขาเรียกการบริหารจัดการน้ำด้วยความร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับถ้าร่วมมืออย่างนี้ ต้องชาวบ้านทำนะครับรัฐบาลถึงจะไม่เพราะรัฐบาลเนี่ยจะไม่มาเสี่ยงทำให้เพราะเขากลัว เขากลัวว่าอะไรหลายๆอย่างอะแต่ชาวบ้านทำเนี่ยเขามาช่วย เวลามันผิดพลาดชาวบ้านก็รับไป <laughs> เพราะว่าชาวบ้านต้องการชาวบ้านไม่มีอะไรที่จะจนไปกว่านี้แล้วครับ <laughs> แล้วไม่มีอะไรจะหนีไปได้แล้วต้องอยู่กับที่แล้วก็ หนีไม่ได้อ่ะเราจะไปยกเสาเรือนให้สูงมันก็ไม่ดีอ่ะ เราเราสู้ยกดินให้สูงดีกว่าแล้วมันได้ประโยชน์สองทางการน้ำได้ น้ำไม่ท่วมเราเนี่ยอย่างนี้นะครับดีมากเลยขยายแนวคิดนะครับต้องช่วยกันขยายแนวคิด